สวัสดีครับ ดินพัชรประพลที่ YouTube ช่อง indy ON AIR นะครับ เพลงวงสครับบ์เป็นเพลงโปรดวงเดียวของไทยที่ไทยจะเลือกฟังนะครับ และอยู่ในทุกช่วงชีวิตของไทย สุขทุกข์เหงาเศร้ารักตามที่เราติดตามนะครับ ไทยก็จะมีแต่สครับบ์ สารวัตรเองยังออกปากเลย คนอะไรเนี่ยมีความสุขกับการฟังเพลงได้มากขนาดนี้นะครับ แล้วเนี่ยรอยยิ้มเนี่ยนะครับนำไปสู่การดีดกีตาร์ร้องเพลงรอยยิ้มและบอกชอบด้วยนำไปสู่การตามหานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ชวนทุกคนมาคุยกันนะครับ ยกตัวเล็กจิ๋วเลยนี่ 18 เพลงนี้ไงคุณผู้ชม ถูกนำมาเรียงร้อยอยู่ในซีรีส์เพราะเราคู่กันอย่างสวยงามและสมบูรณ์แบบที่สุด วันนี้เพลงฮิตติดชาร์ตนะครับ เพลงจาก Scrubb เนี่ยกลับมาสร้างความสุขรอยยิ้มให้กับผู้ชมผู้ฟังอย่างเรา คุณผู้ชมรู้สึกเหมือนกันไหมครับ มาคุยกันนะครับ วันนี้มาดูว่า 18 เพลงนี้เนี่ยอยู่ในช่วงไหนของซีรีส์ขึ้นมาตอนไหนบ้าง เป็นทั้งเสียงต้นฉบับจากวงสครับบ์แล้วก็ทั้งสารวัตรร้อง ตัวละครในซีรีส์นี้ร้องนะครับ ย้อนมาดูกันหน่อยครับ เปิดซีรีส์ EP 1 กับเพลงคู่กัน ซึ่งเป็นเพลงแรกที่ถูกนำมาใช้ตอนที่ไทยกำลังมอมกรีน แต่กลับกลายเป็นมอมตัวเองซะงั้น ซึ่งก็อยู่ระหว่างที่กำลังดูคอนเสิร์ต แม้ว่าไทยจะมึนเมาไม่ได้สติ แต่ไทยก็บอกว่าจำได้ เพราะมันคือเพลงโปรด ชื่อว่าเพลงคู่กัน สาวๆเนี่ยกรี๊ดสารวัตรกันใหญ่ ซึ่งก็เป็นเป้าหมายที่เพื่อนๆแนะนำว่าคนนี้แหละต้องไปขอให้มาช่วยแกล้งจีบไทย ต่อด้วย EP 2 กับเพลงคำตอบ ซึ่งเป็นเพลงที่เราได้ยินขณะทำกิจกรรมรับน้องของชมรมดนตรีนะครับ ขณะที่ไทยและสารวัตรกำลังร่วมกิจกรรม เป็นครั้งแรกที่ได้ใกล้ชิดและสบสายตากันแบบใกล้มากๆเลย EP 2 ยังเป็นตอนที่สารวัตรเขียนข้อความส่งให้ไทยบอกว่ามีคนจีบแล้วสำหรับ EP 3 เป็นครั้งแรกที่ไทยบอกสารวัตรว่าวงสครับบ์เป็นวงโปรดของเขา แล้วไทยก็ชอบฟังเพลงใกล้ ซึ่งไทยก็เสนอให้สารวัตรเนี่ยอัดคลิปเพลงนี้ส่งพี่ดิม EP 3 ยังเป็นครั้งแรกที่ไทยได้มาห้องสารวัตรและเราก็ได้ฟังสารวัตรร้องเพลงดีดกีตาร์เพลงใกล้แบบสดๆ พร้อมกับได้เห็นรอยยิ้มของไทยแถมยังเป็นตอนที่สารวัตรประกาศจีบไทยต่อหน้าคนอื่น มาถึง EP 4 แล้วครับ เป็นตอนที่มีการใช้เพลงทุกอย่างไทยเนี่ยตื้อและย้ำให้สารวัตรเล่นเพลงนี้บนเวที จริงๆกะจะให้แพรได้ฟังนะครับ แต่สุดท้ายไม่ได้ฟัง พอสารวัตรรู้ก็เซ็งดีครับ เหมือนถูกหลอกให้เล่นเพลงจีบหญิง จนไทยเนี่ยต้องตามไปง้อเลยนะครับ และสุดท้ายเราก็ได้ยินเพลงทุกอย่างอีกครั้ง เมื่อสารวัตรเปิดเพลงแล้วส่งหูฟังให้ไทยฟังคนละข้าง happy เลยนะครับ EP 5 มี 2 เพลงเลยครับ คือเพลงเข้ากันดีและเพลงคนนี้สำหรับเพลงเข้ากันดีเป็นเพลงที่ทั้งคู่ใช้อัดคลิปเพลงคู่นะครับ โดยสารวัตรร้องสดๆ จากนั้นเราก็ได้ยินเพลงนี้อีกครั้ง เป็นการดีดกีตาร์ร้องเพลงเข้ากันดีให้ไทยฟังนะครับ ตอนที่อยู่ที่ระเบียง ซึ่งกำลังมึนเมากรึมๆไทยเนี่ยยังร่วมร้องเพลงนี้ด้วย ส่วนเพลงคนนี้เป็นเพลงที่เราได้ยินตอนที่สารวัตรนำมาใช้อัดคลิปเพลงคู่ ซึ่งเขากำลังเมาอย่างหนัก หลังจากเสียใจที่เห็นไทยอยู่กับแพร แถมเรายังได้ยินเพลงต้นฉบับจากวงสครับบ์ด้วย ซึ่งก็เป็นจังหวะที่ไทยบอกสารวัตรว่าจะจีบแพรจริงจังแล้วนะ สารวัตรเนี่ยดึงไทน์ไปจูบอย่างจังครั้งแรกใน EP 5 นี่แหละครับต่อเนื่องกับ EP 6 มี2เพลงเช่นเดียวกันนะครับคือเพลงทุกอย่างกับเพลงลึกๆเพลงทุกอย่างสารวัตรเคยเล่นใน EP 4 แล้วแต่ถูกนำมาร้องสดๆอีกครั้งที่ร้านแอลกอฮอล์เป็นการร้องให้ไทน์ครับสารวัตรบอกว่าร้องให้ไอคนงี่เง่าคนหนึ่งที่ไม่ยอมอยู่ฟังผมเล่นเพลงนี้ครั้งแรกซึ่งในครั้งนี้ไทน์ก็ขยับเพลงร้องตามไปด้วยเบาๆนะครับเป็นช่วงที่ไทน์ได้คำตอบว่าตัวเองเนี่ยหึงสารวัตร ส่วนเพลงลึกๆเป็นคอนเสิร์ตวงสครับที่ไทน์กับสารวัตรไปดูด้วยกันทั้งสองดูมีความสุขมากๆไทน์เนี่ยกอดคอสารวัตรโบกมืออิ่มเอมไปด้วยรอยยิ้มส่วน EP 7 ก็ยังคงมี2เพลงนะครับคือเพลงเข้ากันดีกับเพลงคนนี้เป็นตอนที่สารวัตรกับไทน์บอกความรู้สึกจากใจต่อกันซึ่งช่วงต้นเราจะได้ยินวงสครับร้องเพลงเข้ากันดีในงานคอนเสิร์ตที่สารวัตรได้เจอไทน์ครั้งแรกตอนม.6 ไทน์เล่าว่านี่เป็นการดูคอนเสิร์ตสครับครั้งแรก ส่วนเพลงคนนี้ถูกนำมาใช้อีกครั้งหนึ่งตอนที่ไทน์เนี่ยเห็นภาพหลอนสารวัตรมาร้องเพลงคนนี้เป็นท่อนจบนะครับขณะที่เขาพยายามจะห่างจากสารวัตรเพราะว่าหึงและคิดว่าสารวัตรแอบชอบเอิญแต่ในที่สุดทั้งคู่ก็บอกความรู้สึกในใจจริงๆต่อกันครั้งแรกเปิดใจเรียนรู้กันสำหรับ EP 8 มี2เพลงนะครับคือเพลงคนนี้กับเพลงให้เธอช่วงหลังๆนี่เราจะเห็นว่าแต่ละ EP มักจะมีถึง2เพลงเลยนะครับเพลงคนนี้สารวัตรดีดกีตาร์ร้องเพลงสดๆเพื่อจีบไทน์ในห้องน้ำย้ำว่าจะจีบจนกว่าไทน์จะยอมเป็นแฟนเลยส่วนเพลงให้เธอเป็นเพลงต้นฉบับจากวงสครับหลังจากสารวัตรแข่งบอลแพ้ไทน์เนี่ยกลับมาหาสารวัตรนะครับบอกว่าเวลาเซ็งๆเนี่ยก็ชอบให้เพลงสครับปลอบใจอ่ะก็ใส่หูฟังฟังคนละข้างไปเลยฟังเพลินๆจนช่วงท้ายเนี่ยสารวัตรก็หยิบกีตาร์มาดีดร้องเพลงนี้ไปด้วยกันนะครับ EP 9 ก็ยังคงมี2เพลงนะครับคือเพลงรักนิรันดร์กับเพลงขอช่วงต้นเรื่องหลังจากทั้งสองเนี่ยสะบักสะบอมมาจากการโดนกระทืบนะครับสารวัตรก็ทายาทำแผลให้ไทน์อย่างดีแล้วเพลงรักนิรันดร์จากต้นฉบับวงสครับก็ขึ้นมาเลยส่วนเพลงขอนะครับเป็นเพลงที่ไทน์เนี่ยดีดกีตาร์ร้องสดๆบนเวทีเป็นการขึ้นเล่นแทนวง Control S ที่เล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าสารวัตรขาเจ็บ ซึ่งเพลงขอเนี่ยก็ยังถูกนำมาใช้ใน EP 10 ด้วยนะครับใน EP 10 มี2เพลงด้วยกันคือเพลงขอและเพลงเข้ากันดี เพลงขอเป็นเพลงต้นฉบับจากวงสครับนะครับที่ขึ้นมาให้เราได้ยินตอนที่สารวัตรกับไทน์กำลังช่วยกันจัดห้องที่เขาย้ายมาอยู่ด้วยกัน ส่วนเพลงเข้ากันดีเนี่ยจะได้ยินตอนที่สารวัตรอยากให้ไทน์มานอนบนโซฟาด้วยต้องแอบแอบพี่ชายนะครับซึ่งตอนแรกจะเป็นดนตรีนำมาก่อนจากนั้นถึงจะเป็นเสียงร้องจากต้นฉบับวงสครับเพลงเข้ากันดีและก็ยังมีอีก2เพลงเหมือนเดิมนะครับสำหรับ EP 11 ก็คือเพลงรอยยิ้มและเพลงเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอเพลงรอยยิ้มเป็นคลิปที่สารวัตรถ่ายไว้ตั้งแต่เจอไทน์ครั้งแรกหลังจากเขาเห็นรอยยิ้มของไทน์ที่คอนเสิร์ตสครับจึงดีดกีตาร์ร้องเพลงรอยยิ้มพร้อมกับบอกว่าชอบและครั้งนี้นะครับก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เขานำมาเปิดให้ไทน์ดูตามที่ได้บนเอาไว้จากนั้นก็เป็นดนตรีบรรเลงคลอเสียงร้องของวงสครับต้นฉบับในช่วงที่สารวัตรเฉลยเหตุการณ์ต่างๆที่ทำให้ทั้งคู่ได้คบกันเป็นแฟน ส่วนเพลงเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอจากวงสครับบ์ต้นฉบับก็ขึ้นมาทันทีเลยนะครับหลังจากฝนหยุดตกทั้งคู่เนี่ยแหงนหน้ามองดูดาวด้วยกันสุดแสนโรแมนติกมากๆครับเพลอแป๊บเดียวมาถึง EP 12 แล้วครับมี3เพลงเลยคือเพลงเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอเพลงฝนและเพลงหนีเปิดมาด้วยเพลงเธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอจากต้นฉบับวงสครับบ์ต่อเนื่องจาก EP 11 ทั้งคู่ดูดาวจนกระทั่งพี่ดิมกับพี่มินมาเจอ ขณะที่เพลงฝนจากต้นฉบับวงสครับบ์เราได้ฟังตอนที่แมนไปหาพี่ท้ายที่ฝึกงานแล้วเขาก็ได้ช่วยพี่ท้ายทำงานนะครับจนทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกัน ปิดท้ายกับเพลงหนีเป็นเพลงที่ไทยเนี่ยใช้ฟังคนเดียวหลังจากสารวัตรปฏิเสธอัดคลิปเล่นกีตาร์เพราะเห็นว่าไทยป่วยและดึกแล้วซึ่งเป็นเพลงจากต้นฉบับวงสครับบ์ช่วงนี้เนี่ยไทยคิดมากนะครับหลังจากการปรากฏตัวขึ้นของแพมทำให้เกิดการประติดประต่อต่างๆแต่สุดท้ายก็นำไปสู่การถามตรงๆจนกระจ่างไทยเนี่ยยิ้มได้แต่ช่วงท้ายนะครับก็ด้านมีปมเรื่องคอร์ดเพลงปริศนาและภาพสารวัตรกอดแพมที่เห็นต่อหน้าต่อตาเพลงหนีเนี่ยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตอนที่ไทยหนีแล้วไปร้องไห้อยู่ตรงบันไดคนเดียวนะครับเศร้าใจจริงๆและคั่นกูตอนจบ EP 13 มี6เพลงเลยนะครับเยอะที่สุดแล้วคือเพลงลืมเพลงเก็บมันเอาไว้เพลงเพลงนั้นยังอยู่เพลงเก็บไว้กับเธอเพลงคู่กันและเพลงทุกอย่าง เริ่มที่เพลงลืมจากต้นฉบับวงสครับบ์เพลงนี้ก็ขึ้นมาเลยนะครับถูกนำมาใช้ตอนที่พี่มินเนี่ยพาทายขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาลหลังจากทายเสียใจหนักมากภาพที่สารวัตรเห็นเนี่ยก็ทำให้เขาถึงกับร้องโถ่เว้ย ตามมาด้วยเพลงเก็บมันเอาไว้เป็นเสียงร้องสดและดนตรีสดจากวง Control S ซึ่งสารวัตรก็ไปซ้อมแบบไม่มีสมาธิเลยนะครับเพลงถูกใช้ในขณะที่พี่ไทยตามหาแมนและตอนที่ไทยกลับไปเก็บของที่ห้องรังรักด้วยนะครับเขาก็คิดถึงเหตุการณ์เก่าๆความรักความสุขที่เคยมีกับสารวัตรส่วนเพลงเพลงนั้นยังอยู่จากต้นฉบับวงสครับบ์เริ่มขึ้นมาให้เราได้ยินตอนที่พี่ไทยตามหาแมนคิดถึงวันที่มีแมนคอยตามอยู่ใกล้ๆยาวไปเลยนะครับจนถึงตอนที่พี่มินไปตามสารวัตรเหมือนไปทำให้สารวัตรมีสติอีกครั้งได้กลับไปซ้อมดนตรี มาถึงเพลงที่4แล้วนะครับเพลงเก็บไว้กับเธอเริ่มเป็นดนตรีบรรเลงตั้งแต่พี่มินรู้ว่าผู้กองเนี่ยแอบเอาข้าวคะน้าหมูกรอบมาให้จึงวิ่งตามไปเจอกันนะครับเสียงร้องจากต้นฉบับวงสครับบ์เพลงเก็บไว้ให้เธอเนี่ยก็ยังคลอเบาๆยาวมาจนถึงตอนที่เพื่อนๆกลุ่มไทยนั่งถกกันเรื่องสารวัตรนะครับสุดท้ายเมื่อไทยได้ฟังเสียงสารวัตรจากแฟลชไดรฟ์ที่แพมให้ไว้เนี่ยทำให้เขาเข้าใจสารวัตรและเซอร์ไพรส์โชว์พิเศษจากวงพิเศษซึ่งจะเป็นวงไหนไปไม่ได้ก็คือวงสครับบ์นั่นแหละครับเล่นเพลงคู่กันสดๆนะครับเป็นการมอบเพลงนี้ให้กับทุกคนที่เกิดมาคู่กันและปิดท้ายซีรีส์ด้วยเพลงทุกอย่างจากต้นฉบับวงสครับบ์บรรเลงเพลงร้องไปกับความรักของคู่สารวัตรไทยแมนไทป์และมินผู้กอง ฟังมายาวเลยนะครับ ยังไม่จบแค่นี้คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะครับ ยังมีอีก 3 เพลงที่เป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็เป็นเพลงพิเศษด้วยนะครับ ก็ตามภาพนี้เลยนะครับ 3 เพลง เพลงตกลงฉันคิดไปเองใช่ไหม ร้องโดยน้องไบร์ทวชิรวิชญ์นะครับ หรือสารวัตรนี่แหละ ร้องสดๆเลยใน EP 13 เป็นเพลงที่เขาบอกว่าตั้งแต่รู้จักไทน์นะครับ ก็ได้ยินเสียงเพลงอะไรไม่รู้ดังในหัวตลอด บางทีเพราะบางทีเพี้ยน แต่เวลาฟังแล้วโคตรมีความสุขเลย เพลงนี้ชื่อไทน์ครับ และเพลงที่เราได้ยินตลอด 13 EP เลยนะครับ แถมยังเป็นเพลงเปิดต้นซีรีส์ด้วยก็คือเพลงติดกับร้องโดยคุณแม็กเจนมานะนะครับ ส่วนเพลงปิดท้ายซีรีส์ตลอด 13 EP เลยก็คือเพลงคั่นกูร้องโดยน้องไบร์ทวชิรวิชญ์ ทั้งหมดนี้เป็นเพลงที่อยู่ในซีรีส์เพราะเราคู่กันก็สรุปรวบยอดมาให้เลยคุณผู้ชมไปหาฟังกันได้นะครับสำหรับเพลงของวงสครับบนะครับ3เพลงที่ถูกนำมาใช้บ่อยที่สุดก็คือ คนนี้ทุกอย่างแล้วก็เข้ากันดีนะครับส่วนที่เหลือก็กระจายกระจายกันไปครับคุณผู้ชมเป็นเหมือนดินไหมครับโดนทายตกไปละกลายเป็นสาวกวงสครับบไปด้วยเลย ทุกวันนี้นะครับฟังแต่เพลงสครับบสุขทุกข์เหงาเศร้ารักเป็นจริงอย่างที่ทายบอกจริงๆนะครับอย่างที่ทายบอกนะครับว่าถ้ามีความสุขก็จะยิ่งมีความสุข ถ้ามีความรักก็จะยิ่งรัก ถ้าเกิดเศร้าก็จะรู้สึกเหมือนมีใครมาปลอบ รู้สึกเหมือนกันไหมครับ ชวนมาคุยกันใต้คลิปนะครับ เกี่ยวกับความรู้สึกจากการฟังเพลงสครับบคุณผู้ชมชอบเพลงไหนมากที่สุดล่ะครับ มาบอกกันหน่อยนะ มาคุยกันแล้วติดตามไปด้วยกัน ถ้าชอบนะครับดินชวนกดติดตามที่ YouTube ช่อง indy ON AIR เอาไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งเอาไว้ก็จะดีใจมากๆ ขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามาคุยกันนะครับ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้า วันนี้ดินไปแล้ว สวัสดีครับ